ในวันนี้ทางผมจะพาทุกคนไปกันที่รัฐอิลลินอยส์รัฐที่มีความเจริญทางด้านเศรษฐกิจเป็นอันดับต้นๆของประเทศสหรัฐอเมริกาเป็นเรื่องราวการหายตัวไปอย่างปริศนาของหญิงสาวคนหนึ่งที่แม้ว่าทางตำรวจจะออกตามหาแทบพลิกแผ่นดินแล้วก็ตามก็ไม่พบเบาะแสร่องรอยใดๆครับแต่แล้วเมื่อภารกิจการออกตามหาของเจ้าหน้าที่ได้กินเวลายาวนานกว่า สามสิบ ชั่วโมงท้ายที่สุดแล้วพวกเขาก็ได้ค้นพบกับสิ่งน่าเหลือเชื่อและพบกับจุดจบในแบบที่ทุกคนคาดไม่ถึงกันเลยทีเดียวครับ The Ashley Reeves Disappear คดีภารกิจกู้ชีวิต สามสิบ ชั่วโมง สวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับกลับมาพบกับผมโชแปง Talk Engine นะครับซึ่งสำหรับเรื่องราวคดีปริศนาในวันนี้นะครับก็จะพาทุกคนไปกันที่ประเทศสหรัฐอเมริกาอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งเป็นเรื่องราวของชีวิตเด็กผู้หญิงคนหนึ่งครับที่การตัดสินใจการกระทำที่ผิดพลาดของเธอนะครับได้ส่งผลทำให้ชีวิตของเธอต้องเปลี่ยนแปลงไปตลอดกาลครับและสิ่งที่เธอทำลงไปนะครับมันคืออะไรผลกระทบของมันนะครับจะใหญ่หลวงขนาดไหนเดี๋ยววันนี้ทางผมก็จะพาทุกคนไปรับรู้พร้อมๆกันเลยนะครับแต่ก่อนที่จะมารับชมกันนะครับยังไงก็ฝากทุกคนนะครับช่วยกันกดไลค์ใต้คลิปนี้คนละหนึ่งครั้งครับและไปรับชมพร้อมๆกันเลยครับ สำหรับคดีในวันนี้ทางผมจะพาทุกคนไปกันที่เมืองเบลวิลรัฐอิลลินอยส์ประเทศสหรัฐอเมริกามันเป็นสถานที่ที่เป็นจุดเริ่มต้นเรื่องราวชีวิตของผู้หญิงคนหนึ่งที่เธอมีชื่อว่าแอชลีย์ ลีฟเธอเกิดในวันที่หนึ่งมกราคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบเก้า เธอเติบโตขึ้นมาท่ามกลางครอบครัวที่แสนอบอุ่นได้รับการเลี้ยงดูอย่างดีจากพ่อและแม่ของเธอแถมเธอยังมีน้องสาวอีกคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแคสซี่ซึ่งน้องสาวคนนี้ก็มักจะพูดอยู่เสมอว่าเธอมีแอชลีย์พี่สาวเป็นไอดอลและอยากจะเป็นให้ได้แบบพี่สาวของเธออีกด้วยครับเนื่องจากว่าแอชลีย์นะครับเธอเป็นเด็กที่ตั้งใจเรียนมีผลการเรียนที่ดีอยู่เสมอครับส่วนในด้านสังคมนะครับเธอก็เป็นคนที่พูดจาอ่อนหวานยิ้มแย้มมีอารมณ์ขันครับทำให้เธอเนี่ยมีเพื่อนมากมายแล้วก็เป็นที่รักของทุกคนในโรงเรียนอีกด้วยครับวันเวลาผ่านไปจนกระทั่งแอชลีย์เธอเติบโตเข้าเรียนชั้นมัธยมปลายเธอก็เริ่มมีความรักคบหาดูใจกับเพื่อนนักเรียนชายคนหนึ่งที่มีชื่อว่าเจเรมี่สมิธซึ่งความรักของทั้งคู่นะครับก็เป็นอะไรที่น่ารักสดใสตามประสาวัยรุ่นทั่วๆไปแถมนายเจเรมี่คนนี้นะครับยังได้รับการยอมรับจากครอบครัวของแอชลีย์เป็นอย่างดีครับเพราะตลอดเวลาที่คบหาดูใจกันเขาก็พิสูจน์ให้ครอบครัวได้เห็นอย่างชัดเจนนะครับว่าเขาเป็นคนที่จริงใจซื่อสัตย์และก็ดูแลผู้หญิงเป็นอย่างดีครับแต่แล้วจนกระทั่งในวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี สองพันหก แอชลีย์ในวัย สิบเจ็ด ปี ก็มีนัดที่จะไปสัมภาษณ์งานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารแห่งหนึ่งภายในเมือง อยู่ห่างจากบ้านของเธอเพียงแค่ประมาณ สิบ กิโลเมตรเท่านั้น เธอได้บอกกับครอบครัวไปนะครับว่าหลังจากที่สัมภาษณ์งานเสร็จ ก็จะไปเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนๆ ไปหาอะไรกินกันต่อครับ แล้วก็จะกลับบ้านไม่เกินเวลาสี่ทุ่มครับ ซึ่งเวลาสี่ทุ่มนะครับก็จะถือว่าเป็นเวลากฎเหล็กของครอบครัวนี้เลยครับ พ่อแม่จะปล่อยให้ลูกๆ ได้ออกไปเที่ยวเล่น ไปทำอะไรก็ได้ตามอิสระครับ เพียงแต่ว่าต้องกลับบ้านก่อนเวลาสี่ทุ่มเท่านั้นครับ โดยในวันนั้นแอชลีย์เธอได้ยืมรถยนต์ของนายเจเรมี่แฟนหนุ่มของเธอ เพื่อขับเดินทางไปสัมภาษณ์งาน แต่แล้วจนกระทั่งเวลาได้ผ่านล่วงเลยเกินสี่ทุ่มไปแล้ว เธอก็ยังไม่กลับมาถึงบ้านครับ ในตอนแรกนางมิเชลผู้เป็นแม่นะครับก็ไม่ได้คิดเอะใจอะไรมากเท่าไหร่นัก เธอคิดเพียงแค่ว่าผลการสัมภาษณ์งานของลูกสาวอาจจะไปได้ด้วยดี และแอชลีย์อาจจะไปฉลองกับเพื่อนๆ ตามภาษาวัยรุ่นซะจนลืมเวลากลับบ้านบ้างเล็กน้อยครับ แต่เมื่อเวลาได้ผ่านล่วงเลยไปชั่วโมงกันแล้ว สองชั่วโมงกันแล้ว แอชลีย์ก็ยังคงไม่กลับมา แถมทุกคนในครอบครัวก็ยังไม่มีใครได้รับการติดต่อจากเธอเลยเช่นกัน ด้วยความเป็นกังวลใจนะครับ ทุกคนในครอบครัวจึงพยายามช่วยกันติดต่อหาแอชลีย์ครับ ทั้งโทรและส่งข้อความ แต่ผลก็ปรากฏว่าแอชลีย์เธอไม่รับสายแล้วก็ไม่ได้โทรติดต่อกลับมาเลยสักครั้งหนึ่งครับ เมื่อเป็นแบบนั้นทางครอบครัวจึงตัดสินใจเข้าแจ้งความกับทางตำรวจครับว่าลูกสาวของพวกเขาได้หายตัวไป แต่หลังจากที่ได้ทราบเรื่องนะครับตำรวจก็ไม่ได้เอะใจอะไรเท่าไหร่นัก พวกเขาคาดการณ์เพียงแค่ว่ามันเป็นเรื่องปกติครับที่เด็กผู้หญิงวัยรุ่นอายุประมาณนี้นะครับอาจจะออกไปเที่ยวเล่นกับเพื่อนๆ สนุกซะจนลืมเวลากลับบ้านไปบ้างเพียงเท่านั้นครับ แต่จุดที่ทำให้ทางตำรวจรู้สึกเอะใจนะครับก็คือจากเคสก่อนๆที่เคยผ่านมา เด็กที่หนีออกจากบ้านไปเที่ยวเล่นในลักษณะนี้ มักจะไม่โทรติดต่อกับทางบ้านเพราะต้องการความเป็นส่วนตัว แต่พวกเขามักจะบอกกับเพื่อนๆในวัยเดียวกันซะมากกว่าครับว่าไปทำอะไรอยู่ที่ไหน แต่ในกรณีของแอชลีย์นะครับมันช่างแตกต่างออกไปครับเพราะหลังจากที่ทางตำรวจได้ไปไล่สอบถามเพื่อนๆในกลุ่มของแอชลีย์ที่โรงเรียนทุกคนนะครับก็ได้ทราบมาว่าแอชลีย์เธอไม่ได้บอกกับเพื่อนสักคนหนึ่งครับว่าในตอนนี้เธอไปอยู่ที่ไหนหรือกำลังไปเที่ยวกับใครอยู่ เมื่อเป็นแบบนั้นทางตำรวจก็เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติแล้วแหละครับ พวกเขาคาดการณ์ได้ว่าแอชลีย์อาจจะโดนลักพาตัวไป และเธอก็กำลังตกอยู่ในอันตรายนั่นเองครับ ทางตำรวจจึงเริ่มรวบรวมกำลังพล และออกตามหากันอย่างเต็มกำลัง พวกเขาได้ขับรถไล่หากันตั้งแต่เส้นทางออกจากบ้านของเธอ ไปจนถึงสถานที่สัมภาษณ์งาน และสนามบาสเกตบอลเป็นเวลากว่า แปด ชั่วโมงเต็มๆ แต่ก็ไม่พบแอชลีย์หรือเบาะแสอะไรเกี่ยวกับเธอเลยสักนิด ซึ่งตำรวจก็ต่างรู้ดีนะครับว่าเคสลักษณะคนหายแบบนี้ ยิ่งปล่อยให้เวลาผ่านล่วงเลยไปนานเท่าไหร่ อัตราการรอดชีวิตของเหยื่อก็จะลดน้อยลงไปด้วยเช่นกันครับ และช่วงเวลา สี่สิบแปด ชั่วโมงหลังจากหายตัวไปนะครับ ก็เป็นเลขจากสถิติข้อมูลคดีเก่าๆที่เคยผ่านมาครับว่า เมื่อเลยช่วงเวลานี้ไปเมื่อไหร่นะครับ อัตราการรอดชีวิตของเหยื่อแทบจะเท่ากับศูนย์ทันทีครับ เมื่อเป็นแบบนั้นทางตำรวจนะครับจึงจำเป็นจะต้องเพิ่มกำลังพล ขยายรัศมีในการออกตามหาแอชลีย์ในทันทีครับ และแล้วหลังจากที่ออกตามหามาเป็นเวลากว่า สิบแปด ชั่วโมงเต็มๆ ตำรวจก็ได้พบกับรถยนต์ของนายเจเรมี่แฟนหนุ่มที่แอชลีย์ใช้ขับขี่ในค่ำคืนวันนั้น โดยรถคันนี้มันถูกจอดทิ้งเอาไว้ในสวนสาธารณะแห่งหนึ่งภายในเมือง แต่มันกลับอยู่นอกเส้นทางระหว่างบ้านของเธอ และร้านที่เธอจะไปสัมภาษณ์งานอย่างสิ้นเชิงครับ ภายในรถคันนี้เจ้าหน้าที่ไม่พบเจอร่างกายของแอชลีย์ครับ เพราะเขาพบเจอเป็นแค่กระเป๋าเป้ใบหนึ่งที่มีเสื้อผ้ากีฬาชุดบาสเกตบอลของเธออยู่ในนั้น ซึ่งหลักฐานชิ้นนี้นะครับก็ยืนยันได้อย่างชัดเจนครับว่าแอชลีย์เธอไม่ได้วางแผนตั้งใจจะหลบหนีออกจากบ้านไปด้วยตัวเธอเอง แต่เธอไปสัมภาษณ์งานแล้วก็ตั้งใจจะไปเล่นบาสกับเพื่อนๆ ตามที่บอกกับครอบครัวเอาไว้ ซึ่งนั่นก็หมายความว่าเธอน่าจะถูกลักพาตัวไปอย่างแน่นอนครับ หลังจากนั้นทางตำรวจจึงได้ไปตามตัวนายเจเรมี่แฟนหนุ่มมาสอบปากคำดูทันทีครับ เพราะจากสายตาของทางตำรวจนะครับก็เล็งเห็นว่าเขาคนนี้น่าจะเป็นคนที่ใกล้ชิดกับเธอ และดูน่าสงสัยมากที่สุดครับ ระหว่างสอบปากคำเขาก็เล่าให้ทางตำรวจฟังไปครับว่าเขาไม่รู้จริงๆ ว่าเธอหายตัวไปอยู่ที่ไหน เขารู้เพียงแค่ว่าเธอมาขอยืมรถจากเขาเพื่อขับไปสัมภาษณ์งานเท่านั้น แต่จุดที่น่าสงสัยในตัวเขามันก็มีหลายจุดพอสมควรครับ เพราะนอกจากเสื้อผ้ากีฬาของแอชลีย์ที่เจอในรถแล้ว ตำรวจยังได้พบกับสารเสพติดอีกจำนวนหนึ่ง ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นของนายเจเรมี่คนนี้อย่างแน่นอนครับ แต่ตัวเขาก็ยังคงยืนยันเสียงแข็งกับทางตำรวจนะครับว่าสิ่งของเหล่านี้มันไม่ใช่ของเขา เขาไม่รู้จริงๆครับว่ามันมาอยู่ในรถของเขาได้อย่างไรกัน แต่ตัวเขาก็ยอมรับกับทางตำรวจนะครับว่าพักหลังมานี้เขาและแอชลีย์มักจะมีปัญหาทะเลาะผิดใจมีปากเสียงกันอยู่บ่อยครั้งครับ ตามภาษาคู่รักวัยรุ่นทั่วๆไป แต่ทุกครั้งที่ทะเลาะกัน เขาก็ยืนยันกับทางตำรวจครับว่าเขาไม่เคยลงไม้ลงมือ ใช้กำลังกับเธอเลยสักครั้ง และการหายตัวไปของเธอในครั้งนี้ เขาก็ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องอย่างแน่นอนครับ แต่หลังจากที่สอบปากคำกันอยู่หลายชั่วโมงนะครับ ตำรวจก็ไม่ได้รับข้อมูลอะไร ที่จะส่อแววได้เลยว่าแฟนหนุ่มคนนี้คือผู้ก่อเหตุครับ แต่ถึงจะเป็นแบบนั้น ตำรวจก็ยังคงสงสัยในตัวเขาอยู่พอสมควรครับ หลังจากนั้นตำรวจจึงลองไปไล่สอบถามข้อมูลจากเพื่อนสนิทในกลุ่มของแอชลีย์ที่โรงเรียนดู เผื่อว่าอาจจะได้ข้อมูลเป็นหลักฐานมัดตัวนายเจเรมี่แฟนหนุ่มคนนี้ก็เป็นได้ครับ แต่กลายเป็นว่าหลังจากที่ไล่สอบปากคำเพื่อนๆในกลุ่มของแอชลีย์ข้อมูลที่ทางตำรวจได้รับ มันกลับทำให้คดีนี้มีความซับซ้อนมากยิ่งขึ้นไปอีกครับ เนื่องจากเพื่อนๆหลายคนได้พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าช่วงพักหลัง สองสาม เดือนมานี้แอชลีย์เธอน่าจะแอบคบ มีความสัมพันธ์คบซ้อนกับผู้ชายอีกคนหนึ่งที่มีอายุมากกว่า ซึ่งเพื่อนๆนะครับก็มักจะแอบเห็นเธอพูดคุยโทรศัพท์ หรือส่งข้อความกับผู้ชายคนนั้นเป็นประจำ แต่เธอก็ไม่เคยเปิดเผย หรือให้เพื่อนๆได้รู้เลยครับว่าผู้ชายในความลับคนนี้คือใครกันแน่ เมื่อได้ทราบข้อมูลชุดนี้ทางตำรวจและครอบครัว จึงตัดสินใจติดต่อไปหาบริษัทค่ายเบอร์มือถือที่แอชลีย์ใช้บริการอยู่ และเนื่องจากว่าเธอมีอายุเพียงแค่ สิบเจ็ด ปี ยังไม่บรรลุนิติภาวะ การลงทะเบียนเปิดใช้ซิมโทรศัพท์นะครับยังจำเป็นจะต้องใช้ชื่อแม่ของเธอเป็นผู้ลงทะเบียนนั่นเองครับนั่นจึงเป็นสิ่งที่ทำให้แม่ของเธอสามารถมีสิทธิ์ขอข้อมูลการโทรเข้าโทรออกการรับส่งข้อความเบอร์โทรศัพท์มือถือของแอสลี่ได้และแล้วก็ได้ข้อมูลมาว่าในช่วงเวลา สองถึงสาม วันก่อนที่แอสลี่จะหายตัวไปมันมีเบอร์แปลกๆเบอร์หนึ่งที่มีการโทรติดต่อกับแอสลี่อยู่หลายครั้งแทบจะทั้งวันเลยแหละครับตำรวจจึงสันนิษฐานได้ว่าเบอร์โทรอันนี้อาจจะเป็นเบอร์โทรของผู้ชายที่แอสลี่กำลังแอบคบซ้อนอยู่ก็เป็นได้พวกเขาจึงตัดสินใจโทรไปยังเบอร์โทรศัพท์หมายเลขนี้ดูครับจึงได้ทราบข้อมูลมาว่าเจ้าของเบอร์โทรศัพท์ปริศนาอันนี้คือชายวัย ยี่สิบเจ็ด ปีคนหนึ่งที่มีชื่อว่าแซมสันเชลตันและเขาก็เป็นคุณครูของแอสลี่นั่นเองครับ ซึ่งชายผู้ต้องสงสัยที่มีชื่อว่าแซมสันคนนี้เขาเป็นอดีตคุณครูที่เคยสอนวิชาพละให้กับแอสลี่สมัยชั้นม.ต้นแถมเขายังรู้จักกับพ่อแม่ของเธอเป็นการส่วนตัวอีกด้วยแหละครับเขาเป็นคนที่มีบุคลิกหน้าตาดีพูดจาอ่อนหวานและเป็นที่ popular ในหมู่เด็กนักเรียนผู้หญิงมากๆเลยแหละครับซึ่งย้อนกลับไปในช่วงสมัยม.ต้นความสัมพันธ์ของพวกเขาทั้งสองคนก็ไม่ได้มีอะไรเกินเลยไปกว่าคุณครูและลูกศิษย์ครับแต่แล้วจนกระทั่งในช่วงเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันหก หรือช่วงเวลาประมาณสองเดือนก่อนที่แอสลี่จะหายตัวไปพวกเขาทั้งสองคนนะครับก็ได้บังเอิญมาพบเจอกันที่สนามบาสเกตบอลได้ขอแลกเบอร์โทรศัพท์แลกเปลี่ยนกันเอาไว้ก่อนที่พวกเขาจะเริ่มพูดคุยโทรศัพท์กันบ่อยขึ้นพัฒนาความสัมพันธ์จนถึงขั้นแอบนัดมาพบเจอกันครับแถมตำแหน่งที่อยู่บ้านพักอาศัยของนายแซมสันคุณครูคนนี้ก็อยู่ใกล้กับสวนสาธารณะที่ตำรวจไปพบเจอรถของนายเจเรมี่ถูกจอดทิ้งเอาไว้อีกด้วยล่ะครับทำให้หลักฐานที่มีอยู่ทั้งหมดในตอนนี้ตำรวจก็เริ่มมั่นใจแล้วครับว่าคุณครูแซมสันคนนี้น่าจะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องและอยู่เบื้องหลังการหายตัวไปของแอสลี่อย่างแน่นอนครับทางตำรวจเองก็ไม่รอช้าครับรีบไปตามตัวนายแซมสันคนนี้มาดำเนินการสอบปากคำในทันทีซึ่งตัวเขาเองก็ไม่ได้ขัดขืนให้ความร่วมมือกับทางตำรวจเป็นอย่างดีครับรีบเดินทางมาให้การเพื่อยืนยันนะครับว่าตนคือผู้บริสุทธิ์ในช่วงแรกของการสอบปากคำนะครับก็ได้พบว่าเขาเป็นคนพูดจาสุภาพใจเย็นดูไม่มีท่าทีพิรุธอะไรเลยสักนิดแถมเขายังคงพูดจาหยอกล้อเล่นมุกกับตำรวจอย่างกันเองอีกด้วยแหละครับแต่เมื่อการสอบปากคำผ่านล่วงเลยไปหลายชั่วโมงอาจจะด้วยความกดดันต่างๆพฤติกรรมและน้ำเสียงการพูดจาของเขามันก็เริ่มเปลี่ยนไปครับตำรวจจึงเริ่มจับสังเกตได้นะครับว่าน้ำเสียงพฤติกรรมของเขามันเริ่มแสดงท่าทางที่หงุดหงิดครับเขาพูดจาวกไปวนมาและที่สำคัญนะครับเรื่องราวที่เขาเล่าออกมานั้นมันก็กลับไปกลับมาไม่ตรงกันสักครั้งครับซึ่งพฤติกรรมแบบนี้นะครับจากประสบการณ์ของทางตำรวจก็ฟันธงได้เลยครับว่าเขากำลังโกหกหรือมีอะไรที่ปิดบังอยู่อย่างชัดเจนเลยแหละครับในตอนแรกเขาได้บอกกับทางตำรวจนะครับว่าตัวเขากับแอสลี่เป็นแค่คนที่รู้จักกันและมานัดเจอกันเพื่อออกกำลังกายเล่นบาสเกตบอลด้วยกันเพียงเท่านั้น ซึ่งทางตำรวจก็เล่นตามบทครับทำเป็นใจเย็นตั้งใจฟังตามน้ำเข้าไปไม่ได้คัดค้านอะไรครับแต่แล้วอยู่ๆตัวเขาก็เผลอหลุดปากพูดออกมาจนได้ครับว่าเขามีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับแอชลีย์ครับเขาอธิบายให้ทางตำรวจฟังไปนะครับว่าแอชลีย์เธอค่อนข้างที่จะติดและหลงไหลในตัวเขามากๆครับแม้ว่าตัวเขาจะพยายามตีตัวออกห่างยุติความสัมพันธ์กับเธอแล้วก็ตามเพราะเขาก็รู้ดีครับว่ามันไม่เหมาะสมเท่าไหร่นักที่คุณครูจะแอบคบกับลูกศิษย์ที่มีแฟนอยู่แล้วอีกด้วยครับและแล้วเขาก็ยอมรับสารภาพออกมาจนได้ครับว่าในคืนที่แอชลีย์หายตัวไปพวกเขาทั้งสองได้แอบนัดเจอกันที่สวนสาธารณะที่เธอไปจอดรถทิ้งเอาไว้ก่อนที่เขาจะรับเธอขึ้นรถของตนเองขับรถออกไปเที่ยวหาอะไรกินด้วยกันต่อซึ่งในระหว่างที่กำลังขับรถกลับนะครับเขาได้เล่าว่าเขาพยายามพูดคุยขอเจรจากับแอชลีย์นะครับว่าจะยุติความสัมพันธ์กับเธอครับเพราะเขาไม่อยากมีความสัมพันธ์ที่ผิดๆแบบนี้อีกต่อไปซึ่งในช่วงเวลานั้นเองครับแอชลีย์เธอก็เริ่มรู้สึกอารมณ์เสียจนพวกเขาทั้งสองคนนะครับเริ่มมีปากเสียงทะเลาะกันหนักขึ้นเรื่อยๆครับจนท้ายที่สุดแล้วนายแซมสันก็ต้องตัดสินใจจอดรถข้างทางลากเธอลงมาจากรถทิ้งเธอเอาไว้ข้างถนนที่มืดและเปลี่ยวกลางดึกแบบนั้นก่อนที่เขาจะขับรถหนีจากเธอไปเขายืนยันกับทางตำรวจนะครับว่าเขาไม่ได้ใช้กำลังอะไรกับเธอมากมายเท่าไหร่นักและในตอนนั้นเขาก็เป็นห่วงเธอมากๆด้วยซ้ำครับเพียงแต่เขาตัดสินใจทำแบบนั้นลงไปด้วยอารมณ์ชั่ววูบที่โมโหและต้องการให้เธอสงบสติอารมณ์ลงเพียงเท่านั้นเองครับซึ่งตรงจุดนี้ก็เป็นจุดที่ทางตำรวจมองว่ามันขัดแย้งพอสมควรครับเพราะถ้าหากว่าเขามีความเป็นห่วงเธอจริงๆทำไมถึงยังกล้าทิ้งให้ผู้หญิงคนเดียวอยู่ในสถานที่ที่เปลี่ยวและอันตรายกลางดึกแบบนั้นได้และเมื่อทางตำรวจได้ลองเปิดดูประวัติการโทรเข้าโทรออกโทรศัพท์ของเขาในช่วงเวลานั้นก็กลับพบว่ามันไม่มีแม้แต่สักสายเดียวครับที่เขาได้โทรกลับไปหาแอชลีย์ตั้งแต่ที่เขาขับรถหนีจากเธอมาแต่ตำรวจได้พบข้อมูลจากโทรศัพท์ของเขาว่าในช่วงเวลานั้นเขาได้ส่งข้อความคำหวานไปจีบผู้หญิงคนอื่นๆอีกด้วยและสิ่งที่ยิ่งไปมากกว่านั้นก็คือภาพจากกล้องวงจรปิดในค่ำคืนนั้นยังจับได้ว่านายแซมสันได้ไปเที่ยวไนท์คลับแห่งหนึ่งภายในเมืองเขาได้ใช้เวลาเต้นมึนเมาสนุกสุดเหวี่ยงอยู่กับสาวๆภายในที่แห่งนั้นจนเช้าอีกวันหนึ่งซึ่งสิ่งทั้งหมดเหล่านี้มันก็ดูไม่ใช่พฤติกรรมของคนที่ปากบอกว่ามีความเป็นกังวลเป็นห่วงผู้หญิงคนหนึ่งเลยสักนิดจากคำให้การทั้งหมดและหลักฐานทุกอย่างที่มีอยู่มันก็ทำให้ทางตำรวจตั้งข้อสังเกตได้ครับว่านายแซมสันโกหกและเขาก็น่าจะลักพาตัวแอชลีย์ไปซุกซ่อนไว้ที่ไหนสักแห่งหนึ่งครับเพราะถ้าหากว่าเขาได้ขับรถไปทิ้งเธอเอาไว้ข้างถนนแบบที่เขาบอกจริงๆอย่างน้อยๆแอชลีย์เธอก็น่าจะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาโทรติดต่อไปขอความช่วยเหลือจากครอบครัวหรือว่าเพื่อนสนิทบ้างแต่มันดันกลับกลายเป็นว่าในช่วงเวลานั้นเธอเงียบหายไปเลยมันจึงดูมีความเป็นไปได้สูงมากๆครับที่ในตอนนี้แอชลีย์เธออาจจะตกอยู่ในอันตรายหรืออย่างแย่ที่สุดนะครับก็คือเธออาจจะลาจากโลกนี้ไปแล้วก็เป็นได้ครับ แต่หลังจากที่สอบปากคำกันมาเป็นเวลาหลายชั่วโมงนะครับนายแซมสันก็ยังไม่ยอมเปิดปากสารภาพออกมาสักทีครับว่าเขาได้เอาเธอไปซุกซ่อนไว้ที่ไหนกันแน่ครับแต่แล้วเมื่อเข้าสู่ชั่วโมงที่สิบสองของการสอบปากคำหรือเป็นเวลากว่าสามสิบชั่วโมงเข้าไปแล้วครับที่แอชลีย์หายตัวไปในที่สุดนายแซมสันก็ยอมรับสารภาพออกมาจนได้ครับว่าในค่ำคืนวันนั้นเขาได้กระทำกับเธอจนถึงแก่ชีวิตไปแล้วครับเขาได้เล่าย้อนกลับไปครับว่าหลังจากที่เขาไล่เธอลงจากรถเขาได้ใช้กำลังกระทำกับเธอจนนิ่งและหมดสติไปก่อนที่เขาจะนำร่างกายอันไร้วิญญาณของเธอไปทิ้งซ่อนเอาไว้ในป่าส่วนลึกเพื่ออำพรางคดีนั่นเองครับและหลังจากที่ได้รับคำสารภาพอันนี้นะครับทางตำรวจก็รีบให้นายแซมสันพาพวกเขาไปยังจุดที่นำร่างกายของเธอไปทิ้งเอาไว้ มันเป็นสวนสาธารณะอีกแห่งหนึ่งครับที่อยู่ไม่ห่างไกลจากบ้านของแอชลีย์เท่าไหร่นักเมื่อเดินทางมาถึงทางตำรวจก็รีบกระจายกำลังเข้าสู่พื้นที่ป่าเพื่อทำการค้นหาทันทีแต่บังเอิญว่าในตอนนั้นมันเป็นช่วงเวลากลางดึกแถมยังมีฝนตกหนักลงมาครับจนเป็นอุปสรรคต่อการค้นหามากๆแถมนายแซมสันเองเขายังบอกอีกว่าเขาเองก็จำไม่ได้เหมือนกันครับว่าเขาได้นำเธอไปทิ้งเอาไว้ตรงไหนเพราะในช่วงเวลานั้นเขาได้พลั้งมือทำทุกอย่างลงไปเพราะอารมณ์ชั่ววูบและขาดสติครับและแม้ว่าการออกตามหาในครั้งนี้จะเป็นไปอย่างยากลำบากมากๆแต่ท้ายที่สุดแล้วด้วยความไม่ย่อท้อในไม่กี่ชั่วโมงต่อมาเจ้าหน้าที่ก็สามารถบุกตะลุยเข้าไปในเขตพื้นที่ป่าส่วนลึกจนได้พบกับร่างกายของผู้หญิงคนหนึ่งนอนนิ่งอยู่ในสภาพลิ้นจุกปากเนื้อตัวเปื้อเปื้อนไปด้วยโคลนและมีฝูงแมลงนับพันพันตัวที่ลุมกัดตอมไปตามผิวหนังทั่วร่างกาย ผลจากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่พวกเขาก็ยืนยันได้อย่างทันทีเลยแหละครับว่านี่คือร่างกายของแอชลีย์ ลีฟหญิงสาววัยสิบเจ็ดปีที่พวกเขากำลังตามหาตัวกันอยู่นั่นเองครับ ซึ่งในระหว่างที่ทางตำรวจกำลังเก็บกู้ร่างกายของเธอเพื่อนำไปเข้าสู่กระบวนการชันสูตรกันต่อไปแต่แล้วสิ่งที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นเมื่อเจ้าหน้าที่คนหนึ่งได้เห็นว่านิ้วของเธอมีอาการกระตุกเล็กน้อยรวมถึงบริเวณหน้าอกของเธอก็ยังคงขยับได้เหมือนกำลังหายใจเบาๆซึ่งมันก็บ่งบอกได้ว่าแอชลีย์เธอยังมีชีวิตอยู่และมันก็ถือว่าเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์มากๆเลยแหละครับที่ผู้หญิงคนหนึ่งถูกทิ้งเอาไว้ลำพังในป่าสวนลึกเป็นเวลากว่าสามสิบชั่วโมงที่มีอากาศหนาวเย็นมากๆในสภาพที่สะบัดสะบอมแบบนี้จะสามารถรอดชีวิตมาได้ครับเมื่อเห็นแบบนั้นตำรวจจึงรีบนำพาตัวเธอส่งโรงพยาบาลเพื่อเข้าสู่กระบวนการรักษาทันทีครับจนท้ายที่สุดแล้วเธอก็สามารถพ้นขีดอันตรายมาได้ ผลการตรวจสอบของแพทย์ระบุไว้ว่าตามร่างกายของเธอมีกระดูกหักหลายจุดและก็อยู่ในสภาวะไฮโปเทอร์เมียหรือมีสภาวะที่ร่างกายมีอุณหภูมิหนาวเย็นจนเกินไปอีกด้วยครับทำให้เธอจะต้องพักฟื้นอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิดเป็นเวลาอีกหลายเดือนเลยทีเดียว ส่วนทางด้านนายแซมสันตัวเขาก็ถูกจับกุมในทันทีแม้ว่าตัวเขาจะพยายามต่อสู้คดีทำทุกวิถีทางเพื่อให้ตัวเองพ้นผิดหรือรับโทษน้อยที่สุดก็ตามแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเขาก็ถูกศาลตัดสินให้จำคุกเป็นเวลา ยี่สิบ ปีเต็มๆโดยไม่มีสิทธิ์ได้รับการอุทธรณ์ใดๆทั้งสิ้นครับแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับเขาคนนี้ก็กำลังจะพ้นโทษกลับออกมาใช้ชีวิตกับผู้คนในสังคมอีกครั้งหนึ่งในปี สองพันยี่สิบเจ็ด ที่จะมาถึงนี่เองครับส่วนทางด้านแอชลีย์นะครับแม้ว่าตัวเธอจะได้รับการรักษาจนพ้นขีดอันตรายมาแล้วแต่เมื่อเธอฟื้นขึ้นมาเธอก็ต้องอยู่ในสภาพที่เป็นผู้ป่วยติดเตียงไม่สามารถขยับเขยื้อนร่างกายหรือว่าช่วยเหลือตัวเองได้เลยครับทำให้ทางพ่อแม่ของเธอต้องตัดสินใจลาออกจากงานเพื่อมาดูแลเธออย่างเต็มที่และแล้วหลังจากที่วันเวลาผ่านไปประมาณหกเดือนแอชลีย์ที่ได้รับการดูแลจากพ่อแม่และทีมแพทย์อย่างใกล้ชิดก็เริ่มที่จะขยับตัวได้บ้างแต่เธอต้องเริ่มทำกายภาพบำบัดเริ่มหัดเดินหัดกินหัดพูดจาออกเสียงราวกับว่าเธอได้เกิดใหม่และกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งหนึ่งแต่เธอก็ต่อสู้รักษาตัวเองจนสุดท้ายเธอก็สามารถกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติในสังคมจนได้และล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาแอชลีย์ในวัย สามสิบสี่ ปีที่ประกอบอาชีพเป็นผู้ช่วยพยาบาลก็ได้พบรักแต่งงานมีครอบครัวใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับลูกๆของเธอนับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาเลยแหละครับซึ่งจนถึงทุกวันนี้แอชลีย์เธอก็มักจะพูดอยู่เสมอครับว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในอดีตนั้นเธอเองก็มีส่วนผิดที่นอกใจคนรักแอบไปมีความสัมพันธ์กับชายอื่นจนทำให้เรื่องราวทุกอย่างบานปลายมาได้ขนาดนี้และอย่างน้อยๆเธอก็หวังว่าทุกสิ่งทุกอย่างความผิดที่เธอกระทำลงไปมันก็น่าจะเป็นบทเรียนเป็นอุทาหรณ์เตือนสติให้ผู้คนอีกมากมายไม่หลงผิดกระทำแบบเธอในวันนั้นครับ และทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวที่นำมาฝากเพื่อนๆทุกคนในสัปดาห์นี้นะครับหากตรงจุดไหนที่ทางผมเล่าตกหล่นหรือว่าผิดพลาดไปนะครับก็ขอกราบอภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับและขอขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของผมก่อนจากกันนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามช่องของผมเอาไว้ด้วยนะครับเพื่อที่จะไม่พลาดเรื่องราวตอนต่อไปครับและสำหรับพี่ๆคนไหนนะครับที่อยากจะช่วยกันสนับสนุนช่องของผมนะครับก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks รูปหัวใจใต้คลิปนี้เพื่อส่งแรงใจแรงเชียร์กันเข้ามาได้เลยครับสุดท้ายนี้ยังไงทางผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าดูแลสุขภาพด้วยนะครับสวัสดีครับ